วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายในเรื่องของการอุทธรณ์คดีนะครับสำหรับการอุทธรณ์คดีนะครับ ก็จะมีทั้งการอุทธรณ์ในคดีที่เป็นคดีแพ่งนะครับ แล้วก็คดีที่เป็นคดีอาญานะครับ สามารถอุทธรณ์ได้ทั้ง2ประเภทนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการอุทธรณ์คดีในส่วนคดีแพ่งนะครับ ซึ่งคดีแพ่งเนี่ยก็จะแยกออกไปแล้วแต่ประเภทคดีนะครับ ทั้งคดีแพ่งสามัญทั่วไปนะครับ คดีผู้บริโภคหรือแม้แต่คดีแพ่งที่เป็นคดีชำนาญ ศาลชำนาญพิเศษนะครับ อย่างเช่นคดีแรงงานนะครับ การอุทธรณ์เนี่ย กฎหมายนะครับกำหนดให้นะครับ ผู้ความนะครับที่ ไม่พอใจนะครับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยที่ตัดสินไปแล้วนะครับ สามารถที่จะอุทธรณ์นะครับ คำพิพากษาได้นะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าคดีแพ่งทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาได้ภายใน1เดือนนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นคดีแรงงานนะครับ ที่กฎหมายแรงงานเนี่ยกำหนดไว้เฉพาะนะครับ ให้อุทธรณ์ได้ ภายใน 15 วันเท่านั้นนะครับ ส่วนคดีแพ่งทั่วๆไปเนี่ยอุทธรณ์ได้ภายใน1เดือน ส่วนทางปฏิบัติจริงๆนะครับ หาก ไม่สามารถที่จะทำคำอุทธรณ์ได้ภายในกำหนดเนี่ย สามารถที่จะขอขยายระยะเวลา ยื่นอุทธรณ์เนี่ยออกไปอีกได้นะครับ โดยให้ยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์เนี่ย ก่อนครบกำหนดนะครับ อย่างเช่นใกล้ๆจะครบกำหนดสัก 3-4 วันหรือ1สัปดาห์เนี่ยสามารถที่จะไปยื่นคำร้องขอศาลนะครับ ขอขยายได้นะครับ ก็ศาลก็จะอนุญาตให้เป็นคราวๆไปนะครับ อาจจะคราวละ 15 วันหรือ1เดือนนะครับ ในการยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็สามารถยื่นได้ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยนะครับ แล้วแต่นะครับฝ่ายใดที่จะไม่พอใจในคำพิพากษานะครับ ส่วนค่าดำเนินการนะครับ ค่าดำเนินการในการที่จะไปวางศาลนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าศาลมีคำพิพากษาว่าอย่างไรนะครับ อย่างเช่นนะครับศาลพิพากษาให้จำเลยเป็นฝ่ายแพ้เนี่ยจำเลยต้องการอุทธรณ์นะครับ ในคำพิพากษานั้นก็อาจจะมีคำพิพากษาให้จำเลยเนี่ยชำระค่าฤชาธรรมเนียม ในศาลชั้นต้นเนี่ยแทนโจทก์นะครับ แล้วก็ชำระค่าทนายความเนี่ยในการยื่นอุทธรณ์ก็ต้องนำเงิน ค่าธรรมเนียมศาลนะครับที่ใช้แทนนะครับ ค่าทนายความเนี่ยไปวางศาลด้วยนะครับ และอาจจะต้อง วางค่าธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ด้วยนะครับ ยกเว้นคดีที่เป็นคดีผู้บริโภคนะครับ ค่าธรรมเนียม ชั้นอุทธรณ์ก็อาจจะไม่ต้องวางนะครับ วางเฉพาะค่าฤชาธรรมเนียมใช้แทนนะครับ กับค่าทนายความ ในการยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็จะอุทธรณ์ได้ทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครับ ถ้าไม่ได้ถูกจำกัดด้วยกฎหมายนะครับ ก็จะมีบางกรณีนะครับ อย่างเช่นทุนทรัพย์ ไม่ได้มากเนี่ยบางอย่างนะครับ กฎหมายก็ห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับ อุทธรณ์ได้เฉพาะปัญหาข้อกฎหมาย แต่ถ้า มูลค่าสูงเนี่ยศาลก็อนุญาตให้มีการอุทธรณ์ได้ทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครับ ยกเว้นคดีที่เป็นคดีชำนาญพิเศษนะครับ อย่างเช่น คดีแรงงานเนี่ยอันนี้กฎหมายจะกำหนดไว้ตายตัวเลยนะครับ ว่าอุทธรณ์ได้เฉพาะปัญหาข้อกฎหมายนะครับ ห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับ อันนี้จะไม่ได้ดูทุนทรัพย์หรือดูอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นบทเด็ดขาดนะครับ ในเมื่ออีกฝ่ายนะครับมีการยื่นอุทธรณ์เนี่ยและศาลรับอุทธรณ์ไว้แล้วนะครับศาลก็จะมีการส่งคำอุทธรณ์เนี่ยให้อีกฝ่ายนะครับ อย่างเช่น ถ้าจำเลยอุทธรณ์เนี่ยเมื่อจำเลยยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะครับศาลรับอุทธรณ์ไว้ศาลก็จะมีการส่งหมายแจ้งให้กับทางฝ่ายโจทก์นะครับ ทราบว่าจำเลยเนี่ยอุทธรณ์คำพิพากษาแล้วก็ให้แก้คำอุทธรณ์มาภายใน 15 วันนะครับ อันนี้ทางโจทก์นะครับ ก็มีหน้าที่ที่จะไปแก้คำอุทธรณ์นะครับ หรือถ้าคิดว่าตัวเอง ชนะอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากแก้ก็ไม่เป็นไรนะครับศาลก็จะพิจารณาเฉพาะประเด็นที่ทาง ตัวจำเลย อุทธรณ์มานะครับ กรณีที่มีการอุทธรณ์หรือแม้แต่จะฎีกานะครับกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของศาลนี้จะนานแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ แต่ละศาลนะครับที่จะพิจารณาความยากง่ายของคดีนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็มีกำหนดระยะเวลานะครับ อย่างคดีทั่วๆไปที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ก็ศาลก็อาจจะใช้เวลาพิจารณาประมาณสัก 6 เดือนถึง 8 เดือนหรือ 1 ปีนะครับ เท่าที่ผมเจอมานะครับ โดยการพิจารณานะครับศาลก็จะพิจารณาเฉพาะปัญหาข้อเท็จจริงที่มีการว่ากล่าวกันมาแล้วในศาลชั้นต้นนะครับ จะไม่มีการสืบพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ยกเว้นกรณีพิเศษจริง ๆ ที่ศาลอุทธรณ์จะมีการไต่สวนเพิ่มเติมนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ข้อเท็จจริงที่ มีการสืบพยานนะครับ มีการส่ง พยานส่งเอกสารในชั้นต้นนั้นแล้วนะครับ ในการยื่นนะครับก็จะยื่นนะครับอุทธรณ์เนี่ยต่อศาลชั้นต้นนะครับ ที่พิจารณาคดีในตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ การนัดการอ่านคำพิพากษาในชั้นอุทธรณ์ศาลชั้นต้นก็จะเป็นคนแจ้งนะครับ แล้วก็เป็นคนอ่านคำพิพากษานะครับ โดยถ้า ศาลอุทธรณ์เนี่ยส่ง มีคำพิพากษามาแล้วนะครับ ก็จะส่งคำพิพากษาเนี่ยกลับมาที่ศาลชั้นต้นนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยก็จะนัดคู่ความมาฟังคำพิพากษานะครับ